หลับร้านเลยวะ เอาคนแล้ว โอ้ ตรงนี้อยู่ในกระเป๋า เหยื่อยางเล็กๆก็น่าสนใจ เหยื่อยางหัวจิกเล็กๆก็น่าสนใจ เพื่อยัง สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Trangkhe Fishing อี พี นี้เราก็พาทุกท่านมาเที่ยวกันที่บริเวณแหลมตะเสะอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังนะครับบรรยากาศดีมากครับวิถีชาวบ้าน ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับวันนี้ผมมากับอาจารย์เคียนนะครับดูนะครับว่าจะได้ผลประกอบการหรือเปล่านะครับ ติดตามนะครับ ก็เนื่องจากลักษณะหมายที่เรามาในวันนี้นะครับเป็นร่องน้ำลึกเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเรือขับผ่านอยู่ตลอดเวลา ภายใต้ผืนน้ำนั้นก็จะมีหินนะครับหินที่มีพวกเพรียงเกาะ เยอะมันก็จะเสี่ยงต่อการที่เหยื่อเราจะไปเกี่ยวติดเพรียงเหล่านั้นได้นะครับ ผมก็เลยหยิบเจ้า popper ของลาพาร่านะครับ ขนาดยาวเก้าเซนหนักสิบสองกรัมขึ้นมาใช้เพื่อเป็นการสำรวจหมายก่อนนะครับ ขว้างสุ่มๆไปว่ามีตัวตามมีอะไรหรือเปล่านะครับ ตกปลาเดือดตกปลาตกใจเลย ฮะ ครับ อ๋อเรืออะไรกันเดี๋ยวไหนเลยกล้องบอลเลย ลูกปลาอยู่ตรงนั้น ลูกปลาตกใจเปียกตรงนี้
ก็ขว้างไปสักพักนึงนะครับผมท่านผู้ชมก็มีนะฮะเห็นมีตามแต่เขาไม่เอานะฮะเขาตามดู ผมก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นเหยื่อ ปลั๊ก floating นะครับ
มันไม่ คือ เอ่อเราเชิงเยื่อเราไม่เราไม่ speed คือแบบเนื้อไม่ speed ทำเป็นเนื้อบาดเจ็บ
ช่วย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 นี่ช่วย ช่วยตรงนี้เลย มาดิมาดิ
ทำเป็นเนื้อบาดเจ็บเลยบอกว่า
ครับ สวัสดีสำหรับวันนี้เราก็มาเปลี่ยน location นะครับ มากับอาจารย์เคียนนะครับสุโซ มากันที่แหลมตะเซะนะฮะ นี่เราก็สุ่มๆกันไปก่อนนะครับตอนนี้ จะมีผลงานมาฝาก ทีมงานกันหรือไม่นะฮะ เรือมาครับรีบปั่นครับอย่าไปติดหินครับ เออยิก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  อะไรอะ อะไรไม่รู้ ไม่มีลูกปืนอยู่ไหนกันเลยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก อ่าอ่าพอพอเรือเลย ไม่ปื้อไม่ปื้อไม่ปื้อปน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 
แต่พอพอเรือลูก ไม่ได้เลี้ยว
<laughs>
เรือลงลึกลึกนิดอะไรแบบนี้
เดียว
ลึกนิดก็แปลกก็แปลก
นั่นเลยเขาเลยจะมี floating sinking พอแล้วนะ
อืม
ใช้ทุกนี่นะใช้เป็นกับสถานการณ์นี่เนาะ อืม
รู้ไหม
ความเร็วนะ
เออเลยความเร็ว
หลับแล้วเลยวะ ออกก่อนแล้ว โอ้
ได้ หลักนี่หลังนี่หลักค่อยๆหลักค่อยๆระวังนะ
ช่วงนี้อยู่ในกระเป๋าซากยังเนี่ย อืม ลงร้องบ่ดิ ไปเลย
ตั้งไอ้โกน ตั้งเดี๋ยวไม่โกนตั้งมันดีแกดี
เดี๋ยวได้ผมมีแต่ล็อกอยู่
เออ
ไม่ยังแต่ล็อกอยู่
ได้มาแล้วตอนนี้
โอ้ยยำ <laughs> โอ้ยยำเป็นนี่ช่วงนี้ได้แต่ปลาซากแต่ว่ากระซาก ผมว่าเล่นเนี่ยว่าเลยเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ดาวเอ๋
เจ๋ย
ร้องจับเบ็ดติดเบ็ดตัวตายอะไรเดียว
มันนั่นเลยเช็คก่อนเป็นรอยแล้วนะครับท่านผู้ชมโดนเจ้าสากน้อยไปผิดคิวครับไม่ได้ต้องเอาสลุงสลิงมา
มันป่าอีนะ
ตกในติดอีอะไรกันนะ
อืมเจ็ดอี
ตัดก่อนตัดก่อน อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับอาจารย์อาจารย์ตัดให้นะครับ
แวบ
เรียบร้อย
จากนู้นมาที่นะ
ตกใจเลย ครับก็เปลี่ยนสายหน้ากันนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่า ตะกี้น้องสากทำรอยนะฮะ อาจารย์บอกว่ามึงอย่าให้ เปลืองเหยื่อเหอะ ถูกต้องครับเราต้องเปลี่ยนครับ วันนี้ก็ยกไม่ยุดเลยนะ ตอนนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้วนะครับเราก็ต้องอำลาจากแหลมตะเซบริเวณนี้ไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ หลักๆเราก็มากับอาจารย์เขียนเพื่อมาสำรวจหมายนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยหอบ ก็ได้รางวัล กลับไปด้วยนะครับเป็นเจ้าสากป๊อกนะครับ ก็ห่อหมกน่าจะอร่อยยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ใน Trangkhe Fishing อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ